เรื่องของสไตล์การจับ mouse เนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 แบบที่ชาวเกมเมอร์รู้จัก 1 เลยก็คือ palm grip เน้นการสัมผัสที่ฝ่ามือเราเป็นหลัก พร้อมการแตะบริเวณปลายนิ้วทั้งหมดลงไป ในบริเวณของ mouse เป็นสไตล์ที่จับและมั่นคงมากที่สุด เคลื่อนที่ในแนวดิ่งได้ดี แต่ก็จะเคลื่อนไหวได้ไม่เร็วเท่าแบบอื่น Claw grip เน้นสัมผัสที่บริเวณปลายนิ้วมากขึ้น เป็นลักษณะของการงอนิ้วเหมือนการชูกรงเล็บ มีการดึง mouse ให้ชิดกับบริเวณส่วนปลายของอุ้งมือมากขึ้น แต่ฝ่ามือเนี่ยจะไม่ถูกสัมผัสกับตัว mouse เลย ความมั่นคงเนี่ยจะน้อยลงจาก palm grip แต่ก็จะเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากกว่า Fingertip เป็นการสัมผัสเฉพาะส่วนปลายของนิ้วเราเท่านั้น จะไม่ถูกสัมผัสด้วยฝ่ามือเลย สไตล์การจับแบบนี้เนี่ยจะเน้นการใช้งานแบบผ่อนคลายมากกว่า ให้ความมั่นคงที่น้อย แต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากที่สุด นอกจาก 3 แบบนี้ก็ยังมีสไตล์การจับแยกย่อยออกไปอีก ทั้ง extend fingertip ที่จากเดิมสัมผัสแค่ตัวปลายนิ้ว จะเป็นการสัมผัสถึงบริเวณข้อนิ้ว เพิ่มความมั่นคงในการจับมากขึ้น หรือจะเป็น knuckle claw grip จากเดิมที่ claw เนี่ยจะเอา mouse ไปแตะที่ส่วนปลายของอุ้งมือ จะเปลี่ยนเป็นดันส่วนข้อต่อของมือ หรือตัว knuckle ให้สัมผัสกับ mouse มากขึ้น เพิ่มความกระชับและความมั่นคงเวลาเคลื่อนไหว ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีตายตัวว่าทั้งหมดมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วแต่ user ที่ใช้งาน mouse บัญญัติชื่อขึ้นมากันเอง และเพื่อนๆล่ะครับ ใช้สไตล์การจับ mouse แบบไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ